ไม่ไข่เป็ดกับไข่ไก่เนี่ยค่ะ
พี่ปูทำอะไรครับ
เอากล่องมาน้อยไปอ่ะเอากล่องมาเล็กไปอ่ะยัดได้ไม่หมดทุกอันเลยทำไงอ่ะ เออ
โอ้โหดูตั้งใจมากเลยครับพี่ปู
นี่นะมาไม่ทันนี่อะไรกันหนาเนี่ย นี่มาไม่ทันมัวแต่สัมภาษณ์อยู่เขาเก็บหมดแล้วดูดีไม่ทันเนี่ยเอาเวน
ไม่มีถุงด้วยพี่มีถุงมีถุงอยู่นู่น ถุงอยู่นู่นพี่
พี่ปูโชว์หนะครับ
พี่จะเอาอะไรคะพี่พี่จะเอาอะไร
ขอกล้องนี้ครับ
อายว่ะ เอากล่องมาน้อย
เก็บเก็บ <laughs> เก็บอะไรไปมั่งครับ
เอากล่องเอากล่องมาน้อยมาก คือจริงๆอยากเก็บทุกอย่างแต่ว่ามัวสัมภาษณ์อยู่หันมาอีกทีเขาเก็บของไปหมดแล้ว
ครับ อ่าฮะฮะได้แต่ละอันมีความหมายยังไงมีเลือกเลือกไหมฮะว่าอัน
ไม่ได้เอาความหมายเลยค่ะ อะไรก็ได้ตอนนี้
โอเคนะ พี่ปูขอกล้องหนึ่งก่อนนะ ขอบคุณมากครับ
เฮ้ย
พี่ปูขอสายตานิดนึง สายตา ขอบคุณครับ
สายตาด้วยครับ <laughs> มันต้องมีความหมายดิพี่ปู